ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับจะส่งผลแก่ สิบสอง ราศีเช่นไรนะครับ part สุดท้ายเนาะ part ที่สามนะครับกับสี่ราศีสุดท้าย ก็คือราศีธนูนะครับจนถึงราศีมีนเนาะมาดูกันนะครับ เริ่มจากราศีธนูราศีแรกเลยนะ เรียกว่าดาวอาทิตย์เข้าสู่วินาศนะครับทำให้เราอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกว่ามีความเงียบแต่ก็มีความคิดลึกนั่นเอง เรียกว่าในดวงอ่ะคิดลึกขึ้นคิดมากขึ้น หรือคิดถึงการเปลี่ยนแปลงอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรประมาณนั้นได้เลยนะครับ บางทีคิดไปคิดมาก็เริ่มสงสัยตัวเองเหมือนกัน แล้วก็มีเกณฑ์อยากจะเปลี่ยนตัวเองหรืออยากให้ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ได้เช่นกัน แต่ทั้งหมดโดยรวมนะครับ ทั้งหมดโดยรวมเนี่ยจะเป็นในทางบวกนะครับของราศีธนูนะครับ เป็นพลังบวกนะ ต่อไปราศีมังกรนะครับ ราศีมังกรเห็นว่าลาภะเนี่ยนะครับ อาทิตย์เข้าสู่ราภะทำให้โอ้โหดวงแบบดวงเต็มดวงดีมาเต็มๆเลยอ่ะเออ เรียกว่าแต้มบุญน่ะ เข้าวินเลยนะ ในช่วงเวลานี้นะครับ เรียกว่าดวงพุ่งงานพุ่งการเงินพุ่งดวงพุ่งสุดๆนะครับ จนคนรอบข้างก็งงเหมือนกัน แต่ว่ามันก็เหนื่อยมั้งแหละนะมีเกณฑ์เหนื่อยอยู่แต่ก็ถือว่าผลลัพธ์ค่อนข้างน่าพอใจสำหรับราศีมังกรนะครับ ต่อไปราศีกุมนะครับเรียกว่าอาทิตย์เข้าเรือนกัมมะเรียกว่างานค่อนข้างเด่นกว่าด้านอื่นๆนะครับ เรียกว่าผลงานดีเป็นที่จับตามองนะครับ งานต่างๆจะถาโถมเข้ามางานเด่นงานดีงานปังโปรเจกต์ต่างๆ จะเข้ามาหาราศีกุมนั่นเอง เรียกว่าผลงานค่อนข้างเข้าตาคนอื่นๆนะครับ แต่ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ตัวเองด้วยเช่นกันนะ สุดท้ายนะครับของเซตนี้เนาะคือราศีมีนนะครับลัคนาราศีมีนเนี่ยว่าชีวิตเนี่ยในช่วงนี้นะครับดาวอาทิตย์เข้ามาเนี่ยจะทำให้คุณนั้นหลุดจากกรอบเดิมๆนั่นเองนะครับ อาทิตย์เข้าเรือนสุภาเนี่ยโอกาสจากการเดินทางโอกาสจากการเรียนจะเข้ามานะและรวมไปถึงการได้พบเจอผู้คนใหม่ๆด้วยเช่นกันนะครับสำหรับราศีมีน เรียกว่าจักรวาลนะครับดวงกำลังบอกคุณว่าให้ก้าวออกจาก safe zone เดิมๆนะครับและมันจะทำให้เรานั้น เปลี่ยนหรือขยายกรอบขยายโอกาสของเรานั่นเองนะครับฉะนั้นราศีมีนในช่วงนี้ควรจะหลุดจากกรอบเดิมๆเก่าๆได้แล้วนะ ทั้งหมดนี้คือ สิบสอง ราศีนะครับดูจบกดติดตามด้วยนะครับถ้าใครบังเอิญเข้ามาดูคลิปนี้แล้วไม่ใช่ราศีตัวเองก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่องด้วยเช่นกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ